สวัสดีนะครับ พบกับช่อง เกษตรแบบง่ายๆนะคุณนะครับนะ เกือบจะเที่ยงแล้วสิบเอ็ดโมงกว่า สิบเอ็ดจุด ห้าสอง ครับ สำหรับชาวนาชาวไร่ พวกเกษตรกรของเรานะครับนะ อืม คนมีกรรม เกษตรนี่คนมีกรรมนะชุดคนมีกรรม ถ้าไม่มีกรรมเป็นเกษตรไม่ได้ นะ ว่าถ้าไม่มีกรรมเป็นเกษตรไม่ได้นะ เกษตรกรรม ผู้ทำมาหากินอย่างเข้มแข็งนะ เป็นเกษตรกรเนี่ยถ้าอยากรวยเนี่ย ต้องเข้มแข็งนะครับนะ ใช่ไหม ต้องเข้มแข็ง ต้องเข้มแข็ง เป็นเกษตรกรอยากรวยเนี่ยต้องเข้มแข็งนะนะ ต้องขยัน ต้องขยันขันแข็งนะ ต้องเป็นคนขยัน ขี้เกียจไม่ได้นะนะ เป็นเกษตรต้องขยันขี้เกียจไม่ได้ ทำไมถึงขี้เกียจไม่ได้ แต่ขี้เกียจ รวยไม่ได้เกษตรกรนะไหม เพราะอะไรเพราะงานการเกษตรเป็นงานหนัก งานหนักอย่างเดียวยังไม่พอนะครับนะ ต้องใช้มันสมองใช้สติใช้สมาธิในการทำงานครับนะ ดูสิดูเกษตรกรทำนาต้องแบกสะพายเครื่องเต็มหลังเลยนะเห็นไหม อืม ต้องขยันนะครับนะ การเป็นเกษตรกรเนี่ย ไม่ว่าจะปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะ เออ เลี้ยงสัตว์แล้วก็ยังมีสัตว์ใหญ่สัตว์เล็กสัตว์น้ำสัตว์บกอีกนะนะ ใช่ไหม การเกษตรนี่ก็มีทำนาทำไร่ทำสวน แยกย่อยลึกๆไม้ดอกไม้ประดับอะไรพวกนี้ งานพวกนี้ ทำงานกับสิ่งมีชีวิตนะครับพืชก็เป็นสิ่งมีชีวิต ว่าสิ่งมีสิ่งที่มีชีวิตนี่ต้องการกินอาหาร ใช่ไหมครับ เมื่อเราทำการเกษตรมันกินอาหารเราก็ต้องเลี้ยงมันนะครับ ข้าวมันกันทำนาก็ต้องเลี้ยงมันมีปุ๋ย มียารักษาโรค มีการปลูกการเก็บเกี่ยวการเตรียมดินอะไรพวกนี้ ที่ปาฐะสิ่งเหล่านี้นะนะการทำเกษตร ต้องลงทุนนะครับ ต้องมีทุน ปัจจัยการผลิต <laughs> ของการเกษตรหนึ่งต้องมีที่ดิน มีทุน แล้วก็เราก็เป็นผู้ประกอบการด้วยนะ เป็นผู้ประกอบการมีแรงงานเนี่ยนะ เนี่ยปัจจัยการผลิต สิ่งเหล่านี้ มีความสำคัญนะครับ เป็นการลงทุนทั้งนั้น ใครบอกเกษตรกรจนเนี่ยผมเถียงนะนะ ใครที่บอกว่าอาชีพการเกษตรเป็นอาชีพของคนจนเนี่ยไม่จริงนะครับ คนที่จะทำเกษตรได้ต้องมีทุนนะ การไม่มีทุนเนี่ย คุณก็ ไม่สามารถทำอาชีพนี้ได้แล้วใช่ไหม หนึ่งทุนก็ที่ดินของคุณนี่ก็เป็นทุนนะ ถ้าไม่มีคุณต้องเช่าเขาใช่ไหม แล้วไม่มีปัจจัยคือไม่มีเงินในการเช่าอ่ะ ก็ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนจนนี่จึงทำการเกษตรไม่ได้ ใช่ไหม เขาบอกว่ารวยนะ เลี้ยงสัตว์ก็ต้องซื้อสัตว์มา วัวแม่เนี่ยตัวสามสี่หมื่นใช่ไหม ก็ทำคอกเอง ทำนาก็ต้องมีนา ไม่มีนาก็ต้องเช่าเขาไร่ละพันน่ะ มีเงินทำได้ไม่ได้ ค่าเมล็ดพันธุ์ค่าปุ๋ยค่าแรงงาน สิ่งเหล่านี้เป็น ต้นทุนในการผลิตทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้น ชาวนาน่ะส่วนใหญ่มีแต่อยากจน ชาวนาไม่ได้ยากจน เกษตรกรไม่ได้ยากจนนะอยากจนเพราะอะไรเพราะอะไรถึงอยากจน ก็คุณไม่ได้ประกอบอาชีพคุณ อย่างตรงไปตรงมาหรือสนใจในอาชีพของคุณ ถ้าคุณสนใจคุณทำของคุณอย่างนี้ ก็ไปรอด มีกำไร ไม่ใช่หว่านข้าวแล้วก็โน่น ไปเที่ยว หรือ รอเกี่ยวอย่างเดียวเลย เรียกว่าหว่านสำรวยนะ มันไม่พัฒนา เพราะฉะนั้นการเกษตรหนึ่งต้องพัฒนา ปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ การใช้เมล็ดพันธุ์ การใช้ปุ๋ย การดูแลรักษา การเก็บเกี่ยว นะ ลงเก็บเมล็ด เนี่ยถ้าพูดถึงตาม สัตว์ก็เหมือนกันมีคอกมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ใช่ไหมมีทุนในการ ให้อาหาร ถ้าเป็นวัวก็มีแปลงหญ้าไม่มีแปลงหญ้าผมก็ต้องเดินหาตัดนะ มีฟางไว้ให้มันกินฟางคุณก็ต้องซื้อ ไม่ซื้อก็ต้องอัดเอง ทำไรทำไหนก็ต้องเป็นต้นทุนอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นทำการเกษตร มันต้องลงทุนนะนะ ในทุกอาชีพ แล้วคนจนทำไม่ได้เลย แต่ไม่ผมไม่ได้หมายถึงอภิมหาเศรษฐีทำไม่ได้ คือจนจนนี่คือไม่มีต้นทุนเลยไม่มีทุนก็ทำไม่ได้ ไม่มีเงินทุนไม่มีนาไม่มี ไม่ทำได้ความรู้ไม่มี ชาวนาเนี่ยถ้ารู้จัก ความรู้นี่เป็นต้นทุนนะ ความรู้ประสบการณ์ของ คนเนี่ยเป็นต้นทุนนะ เป็นต้นทุนในการผลิต ที่เป็นค่า คุณต้องไปศึกษาค้นคว้าคุณต้องเรียนเรียนจากพ่อแม่เรียนจากธรรมชาติ พ่อแม่คุณเลี้ยงมาเท่าไหร่ บอกคุณเป็นลูกชาวนาไม่ต้องลงทุนหรอกไม่ลงได้ไงคุณอยู่กับชาวนา พ่อแม่คุณพร่ำสอนทำให้ดูทุกวัน เลี้ยงคุณมาหมดไปเท่าไหร่ กว่าจะโตขึ้นมาเป็นหนุ่มเป็นสาวยี่สิบเนี่ยหมดเป็นล้าน แต่ละคน นั่นแหละคือต้นทุนการผลิต ถ้าไม่มีเราไม่มีสังขารไม่มี เราก็ต้นทุนการผลิตนี่คือตัวเรา สภาพร่างกายต้องเข้มแข็งแข็งแรง มีมันสมองที่ดี นี่คือต้นทุน ทั้งนั้นนะครับ มีครอบครัวที่ อบอุ่น นะ นี่ตัวนี้ก็เป็นต้นทุนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นบางคนมองไม่มองว่าโอ้นี่มันต้นทุนนะ เพราะฉะนั้นการลงทุนก็ต้องมีกำไรขาดทุน อ่าการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง นี่เห็นไหม คุณเล่นหุ้นก็เสี่ยงคุณเล่นโฟเล็กสามดีโดนโกงเห็นไหมต้องลงทุนมีคนเสี่ยงนะคนได้มีคนเสียมีเห็นไหม เพราะฉะนั้นทำนาก็เหมือนกันเสี่ยงนะ ซื้อเมล็ดพันธุ์มาสามพัน ซื้อปุ๋ยมา ซื้อยาฆ่าแมลงมา อ้าวลงทุนไปแปดพัน นาคุณเอง ทีนี้คุณต้องคิดค่าแรงระหว่างที่คุณทำไปจนถึง การเก็บเกี่ยวเอาวันละสามร้อย เก้าเดือนเออ ร้อยยี่สิบวันนะ วันละสามร้อยคุณไปสามร้อยคูณยี่สิบวันเข้าไป ร้อยยี่สิบวันเข้าไปใช่ไหม ก็ นั่นคือต้นทุนการผลิตนะครับนะ เพราะฉะนั้น ใครจะบอกว่า อุ้ยทำไม่ไม่มีอ่ะผมมีนาเองไม่มีต้นทุนการผลิต <laughs> คุณ คุณก็ไม่คิดต้นทุนการผลิตใช่ไหม เพราะฉะนั้น ทุกอย่างแม้แต่ชีวิตเรานี่ก็มีเป็นต้นทุนการผลิตถ้าไม่มีชีวิตอยู่ไม่มีต้นทุนนะผมก็ทำอะไรไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะนะ คนที่จะทำอะไรได้คือต้องมีต้นทุนนะ ทุกอย่าง ชาวนาบอกว่า ชาวนานี่รวยอยู่แล้ว ยิ่งคนมีนา มีทุนอยู่แล้วไหม แปลงสินทรัพย์เป็นทุนกู้ธกสได้อีกใช่ไหม อืมอ้าวมีถ้ามีที่มีทุน ถ้าไม่มีทุนคุณก็ไปไม่รอดใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า ต้นทุนการผลิตเนี่ยอย่างที่ผมเล่ามาเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับในการทำการเกษตร ทีนี้จะทำให้รวย จะทำให้รวยคุณก็ต้องมีความรู้ หาแหล่งเมล็ดพันธุ์ เอาอย่างปลูกทำนาเนี่ยคุณต้องรู้แหล่งเมล็ดพันธุ์ซื้อมา มีปุ๋ย แต่เป็นอินทรีย์ก็ต้องใช้ปุ๋ยมูลสัตว์ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆนะที่มีเขามีขายกัน มี สารป้องกันกำจัดแมลง ก็ถ้าเป็นอินทรีย์ก็ทำน้ำหมักอะไรพวกนี้นะ ปุ๋ยกับน้ำหมักคนละสองเห็นไหมอย่างที่ผมทำอยู่ ทีนี้พอมี วัตถุปัจจัยพวกนี้แล้วเนี่ย คุณก็ต้องดูแลอย่างดี ให้น้ำ หว่านแล้วก็ให้น้ำ ขึ้นมาเนี่ยให้น้ำ ให้น้ำต้องมาดูแลเอาฉีดน้ำหมัก เท่าไหร่สิบห้าวันฉีดครั้งหรือยี่สิบวันฉีดครั้งขึ้นอยู่ที่คุณเองนะ ทีนี้น้ำหมักทั้งก็ลงทุนประมาณสามร้อย สามร้อยก็ฉีดได้ ห้าไร่เนี่ยฉีดได้เต็มฤดูเลยไม่ต้องไปซื้อที่ไหนแล้ว พวกจุลินทรีย์สารนะ ที่มันให้ประโยชน์กับพืช ถ้ามันเข้มข้นขึ้นมาฆ่าฆ่าแมลงได้อีกด้วยนะ อืม ผสมอัตราแตกต่างกันที่แตกต่างกัน ปราบวัชพืชได้อีกนะ ถ้าคุณใช้อัตราส่วนเข้มข้นนะใช่ไหม แต่ว่าไปไปในนาไม่ได้ไปพ่นเข้มข้นข้าวคุณอาจจะตายก็ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นหญ้าที่อยู่บริเวณตามคันนาอะไรพวกนี้คุณก็ ใช้สารพวกนี้พ่นได้แต่ใช้อัตราส่วนความเข้มข้นที่แตกต่างกันนะ นี่ทำให้ พืชตายได้ ใช่ไหม ความเข้มข้น มีผล เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความฉลาดว่าเออการใช้สารตัวนี้ใช้ความเข้มข้นเท่านี้ให้ปุ๋ยแก่ ข้าว แต่ความเข้มข้นแค่นี้สามารถทำให้ วัชพืชตายต้นข้าวตายได้เหมือนกันอ่าถ้ามันเข้มข้นมากจนเกินไปนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องมีประสบการณ์มีปัญญาอีกนะต้องใช้สมองไม่ใช้แรงอย่างเดียวนะ ใช้แรงเฉพาะแบกถังนี่ไปฉีดอันนี้ใช้แรง แต่ถ้าคุณมีตัง คุณก็ใช้ตัง จ้างคนงานให้เขาฉีดให้ใช่ไหม มันก็ อันนั้นเขาเรียกว่าการจัดการ ด้วยต้นทุนการผลิตนะ ก็ช่วยได้ เพราะฉะนั้นก็ฝาก พี่น้องเกษตรกร หรือชาวบ้าน ผู้ที่อยากจะเข้ามาทำอาชีพการเกษตรนะครับนะ ก็ นี่แหละครับนะเกษตรกรไม่จนนะครับ คนมองว่าโอ้เกษตรกรยากจนพูดได้ว่ายากจนพวกเกษตรกรรวยจะตาย รวย ข้าวมีกิน นะมีข้าวมีน้ำมีปลาที่ต่างหาก ผักมีกินอยู่สบาย พวกใช้แรงงานลำบาก หาเช้ากินค่ำ ใช่ไหม พวกข้าราชการของรัฐเงินเดือนน้อยๆอ่ะ นะ ก็ลำบาก ใช่ไหม ราชการก็เป็นลูกจ้างเขาอะใช่ไหม เดือนหมื่นสอง ลูกสองคน ถ้าผัวไม่อีกหมื่นสองเป็นสองสองหมื่นสี่อ่ะ สองหมื่นสี่ก็ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็พออยู่ได้ แต่ถ้าเขาไปอยู่เมืองใหญ่ๆอยู่ชนบทอยู่ แต่ถ้าเขาไปอยู่เมืองใหญ่อย่างอุบลราชธานีขอนแก่นค่าใช้จ่ายต้องใช้ทั้งนั้น สองหมื่นสี่นี่ไม่พอนะ ค่าเช่าบ้าน ค่ากับข้าวค่าน้ำมันรถเดินทางไปทำงาน ส่งลูกเรียนหนังสือ เอาสิ เป็นไง เพราะ มันอยู่ที่การจัดการของเรานะครับนะ ชาวไร่ชาวนาไม่จนหรอกครับนะ ใครบอกชาวไร่ชาวนาจนผมเถียงเลย ไอ้พวกชาวนาที่ขี้เกียจนะมันอยากจนเขาเรียกว่าอยากจน ชาวนาอยากจน <laughs> เพราะงั้น ทำเสร็จแล้วก็ทำไม่จริงหมกมุ่น งานอย่างอื่น นะ ดื่มน้ำเมา ทำให้สุขภาพเสีย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องหลีกเลี่ยงนะครับ ใช้ความขยันขันแข็งสุขภาพร่างกายสมบูรณ์ มีมันสมอง นอนพักผ่อนให้เพียงพอหลังจากทำงานหนักๆกินให้อิ่มนอนหลับ นุ่งอุ่นอีกนะ <laughs> อันนี้เป็น คำขวัญของ สหายเมื่อสามเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะกินอิ่มนุ่งอุ่น นอนหลับกินอิ่มนุ่งอุ่น เพราะฉะนั้นก็ว่ากันไปนะ เนี่ยชีวิตของชาวนาเป็นอย่างนี้ เป็นชีวิตที่ ต้องขยันหมั่นเพียรนะบากบั่นสู้สกปรก แต่ถามบอกมีความสุขไม่มีความสุขนะครับแล้วก็ไม่จนนะนะ ถ้าทำจริงไม่จน สบายต่างหาก ถ้าใครบอกว่าชาวนาจนเนี่ย เถียงผมเถียงเลยนะ ผมทำงานเกษตร เมื่อก่อนผมอยู่สิงห์บุรี ผมไปอบรม ผมอยู่ชัยนาทมามาสิงห์บุรีมามาทำงานสิงห์บุรี ประชุมเกษตรกรเนี่ย ผมเอาใคร เกษตรกรใครยากจนยกมือขึ้น ยกมือพลึบเลยโอ้โหทุกคนจนเท่านั้น เอามือลง ผมให้แต่ละคนลุกขึ้นมา คนนั้นมีนากี่ไร่ คนบอกมีนาสี่สิบไร่มีแปดสิบไร่ คนบอกมีสามร้อยไร่ใช่ไหม ร้อยไร่ นี่นะครับ แล้วผมถามย้อนกับนาแกไร่เท่าไหร่วะใช่ไหม ถ้าติดถนนดำสายเอเชียไร่ละสองล้านฮะ มีสี่สิบไร่เท่าไหร่ฮะ จนไหมชาวนาจนไหม สี่สิบไร่ไร่ละสองล้าน ไม่ได้จนนะ มีสี่ไร่กัน มีสี่ไร่นี่ก็เท่าไหร่แปดล้านนะ โอ้ แปดล้านใช้ดีๆทำ แปดล้านนี่ถ้า ไม่ทำนานะเอามาเป็นผู้ประกอบการเนี่ยรู้จักใช้เงินโอ้โห รวย เพราะฉะนั้นการทำนาเนี่ย การทำการเกษตรเนี่ยพวกเกษตรกรไม่จนหรอกครับนะ ถึงจะนาเช่าไร่ละพัน ที่สุพรรณบุรีมีเกษตรกรผมเนี่ย เขามีที่อยู่แค่สามสี่สิบไร่แต่เขาเช่าทำทิ้งสองร้อยไร่ ไร่ละพันนะไม่ใช่ไร่ละห้าร้อยนะ ถ้าเช่าไร่ละพัน เขาทำข้าว ทำทิ้งสองร้อยไร่ ก็บอกหัก ทำแล้วหักค่าใช้จ่ายทั้งหมด ต่อฤดูอ่ะเขาบอกเขาเอากำไรแค่ไร่ละห้าร้อยบาท ค่ากินค่าอยู่เขาคิดทั้งหมดเลยนะ ในร้อยยี่สิบวันเนี่ย ค่าแรงเขาอ่ะหักออกแล้วเนี่ย เหลือกำไรสุทธิให้เหลือไร่ละห้าร้อย เป็นไง ไร่ห้าร้อยเป็นเงินเก็บเลยนะ เป็นต้นทุนซื้อเมล็ดพันธุ์ซื้อปุ๋ย เห็นไหม เขา คิดค่ากินค่าใช้จ่ายเรียบร้อยอยู่ในนั้นนะ เหลือไร่ละห้าร้อย อยู่ได้ มีเงินเก็บนะ เอาห้าร้อยคูณสองร้อยสิ ฮะ อ้าว ห้าร้อยคูณได้สองร้อย เท่ากับเท่าไหร่ สองร้อยไร่ คูณห้าร้อยบาท ครับ ใช่ไหม นี่ <laughs> เอาห้าร้อย คูณด้วยสองร้อย เดี๋ยวแสนแล้วฤดูละแสน หักทั้งหมดแล้วเหลือแสน แสนหนึ่ง สี่เดือนหารสี่ ก็ได้เดือนละสองหมื่นห้า ก็ไม่ได้เอามาก หักแล้วนะ นี่เขาหักกำไรสุทธิค่าอยู่ค่ากินเรียบร้อยค่าแรงก็เรียบร้อยเหลือ เดือนละสองหมื่นห้าเป็นเงินเก็บ รวยไหมเกษตรกรรวยไหม <laughs> พิจารณาดูนะไหม พิจารณาดูให้ดี แต่มันลำบากนะเกษตรกรดูดูดูเลย ของสะพายหลังหนัก หนักครึ่งใช่ไหมลุยป่าข้าวอย่างหนัก ฉีดพ่นยา ความลำบากของเขามันมีนะ แต่ว่าความจนเขาไม่มีนะไม่มีความจนนะ พวกเกษตรกรเนี่ยทำดีๆไม่จนนะ ข้าวก็มีกิน ที่บ้าน ก็เก็บไว้กินได้ใช่ไหม ไม่ต้องขายหมด เพราะฉะนั้นจึงฝากทุกอาชีพนะ ใครบอกเกษตรกรจนเนี่ยผมเถียงเลยนะ ไอ้จน พวกนั้นไม่ได้ทำเกษตรกรรมจริงๆอ่ะพวกนั้นที่ไม่ใช่จนอ่ะเขาเรียกเกษตรกรผู้อยากจน รอเล่นบุญไฟไปเล่นบั้งไฟ เล่นไก่ชน เล่นไฮโลเงี้ย นั่งกินเหล้าอย่างนั้นโอ้โหอย่างนั้น จอด อาชีพอะไรก็ช่าง ถ้าเป็นอย่างนั้นนะจบทุกราย ไม่ใช่เกษตรกรอย่างเดียวนะ ครับสำหรับคลิปนี้ คุยกันมานานแล้วนะก่อนจากกันอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็จะถือโอกาสลาท่านสวัสดีครับ